วิกฤตอุทกภัย ปัญหาน้ำท่วม ภัยพิบัติทางธรรมชาติ จริงๆ แล้วหลายครั้งเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์อย่างเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ แต่ว่าหลายครั้งก็เป็นสิ่งที่เราสามารถคาดการณ์แล้วก็รู้ล่วงหน้าได้ว่ายังไงซะเถอะมันต้องเกิดขึ้นอีกอยู่ดี พอเรารู้ล่วงหน้าได้แบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่มนุษย์โลกเขาทำกันจะมาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยนะฮะคืออะไร คือการตั้งสติครับ ใช้สมอง การใช้วิสัยทัศน์และ 2 มือของเรานี่แหละในการคิดหาเครื่องมือหรือว่าวิธีการที่จะรับมือกับมัน และบริหารจัดการให้ความหายนะทั้งปวงนะครับมันลดลงเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ใช่การนั่งนิ่งอยู่เฉยๆ ปล่อยเกียร์ว่าง สวดมนต์ภาวนาว่าวันหนึ่งหายนะมันจะจางหายไป วันนี้โจ้นะครับพาไปดูตัวอย่างการจัดการน้ำที่ดีที่สุดในโลกที่หนึ่งอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ประเทศที่มีพื้นที่กว่า 20%อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แถมพื้นที่ 50%ที่เป็นแผ่นดินเนี่ยนะฮะยังอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลแค่ 1 เมตรเท่านั้น ยังไงฮะรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาทำได้ยังไง เขามีสมองที่มันพิเศษกว่ามนุษย์หรือว่ารัฐบาลคนไทยยังไงหรือเปล่า ก็คงไม่ขนาดนั้น เอาเป็นว่าวันนี้เราไปดูกันนะครับว่าโครงการยักษ์ใหญ่ที่เป็น1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคปัจจุบันอย่าง Delta Works ที่ใช้เวลาสร้างเกือบ 50 ปีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง และเขามีวิธีในการบริหารจัดการน้ำยังไงกันบ้างไปดูครับ รายการ What to Know กับโจชลวิทย์วันนี้นะครับพาย้อนกลับไปที่ปี 2496 เนเธอร์แลนด์ครับต้องเผชิญกับอุทกภัยครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์นะครับในคืนวันที่ 31 มกราคม น้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้นรู้จักกันในชื่อ 1953 North Sea Flood นะฮะเป็นอุทกภัยที่ฆ่าชีวิตประชาชนไปเกือบ 2,000 รายด้วยกันทำลายพื้นที่ดินไปมากกว่า 937,000 ไร่นะครับแล้วก็พื้นดิน 9%ของทั้งประเทศเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำคนเป็นแสนไร้ที่อยู่อย่างฉับพลัน แถมบ้านเรือนนะครับก็พังเสียหายไปเลยนะครับมากกว่า 5,000 หลังคาเรือน ที่เป็นแบบนั้นนะครับก็เนื่องมาจากมวลน้ำมหาศาลนะครับแล้วก็ลมคลื่นแรงทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเนี่ยมันถาโถมเข้ามาใส่เนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเป็นประเทศที่ถูกเรียกว่า low countries นะฮะก็คือพื้นที่ที่มีแผ่นดินเนี่ยต่ำนะครับมีความเสี่ยงสูงมากๆที่จะถูกน้ำท่วมบ่อยครั้งนะครับแล้วพื้นที่ประมาณ 20%ของประเทศเขาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล พื้นที่ 17%ของประเทศนะครับเกิดจากการถมทะเลขึ้นมาอีกด้วย แล้วใช่ว่าที่เหลือทั้งหมดนะคุณผู้ชมมันจะปลอดภัยมันจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลจนไม่ต้องกังวลอะไร เพราะจริง ๆ แล้วนะครับ 50%ของทั้งประเทศเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียงแค่ 1 เมตรเท่านั้นนะครับถือว่าต่ำมากๆเลย จะมีพื้นที่ที่พอจะมีวิวทิวทัศน์ที่เป็น hill หรือว่าเป็นเนินเขานะครับก็คือน่าจะเป็นพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับภูมิประเทศของเนเธอร์แลนด์นะครับเขายังตั้งอยู่บริเวณดินดอนสามเหลี่ยม ปากแม่น้ำไรน์เมอร์สแล้วก็สเกลอีกด้วยนะครับซึ่งมันเชื่อมต่อกับทะเลเหนือหรือว่า North Sea ชื่อของน้ำท่วมเมื่อกี้นะฮะ ก็เลยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศของเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะรอดพ้นจากเหตุการณ์อุทกภัย ไม่ว่าจะเป็นกรณีน้ำท่วมที่มันเกิดจากปริมาณน้ำทะเลที่เอ่อล้นขึ้นมา หรือจะเป็นน้ำท่วมจากกรณีที่พายุพัดคลื่นลมนะฮะถล่มชายฝั่ง เหมือนกับที่เคยเกิดมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับในอดีตที่ผ่านมาครับแต่หลังจากบทเรียนครั้งสำคัญนะครับ 1953 North Sea Flood นะครับอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปเกือบ 2,000 รายนั้น รัฐบาลของเนเธอร์แลนด์นะครับไม่นิ่งดูดายไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป ปีแล้วปีเล่าโดยที่ไม่มีการวางแผนรับมือใด ๆ รัฐบาลของเขานะครับใช้งบประมาณมหาศาลอย่างชาญฉลาดครับเอาที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มหาศาลหรือว่าเยอะขนาดนั้น เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ Delta Works นะใช้เงินไปไม่ถึง 3 แสนล้านบาทด้วยซ้ำถ้าเทียบกันนะครับ 7 ปีที่ผ่านมาประยุทธ์จันทร์โอชากู้เงินไปแล้ว 8.47 ล้านล้านบาทนะครับ แถมยังไม่ได้มีโครงการนะครับที่มันใหญ่หรือว่าสเกลแบบขนาดยักษ์ จนได้รับการชื่นชมระดับโลกแบบ Delta Works นี้ด้วยซ้ำหลักแสนล้านกับล้านล้านนี่คนละเรื่องเลยนะฮะ ซึ่งรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็เลยได้นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อที่จะป้องกันประเทศจากภัยพิบัติที่มันสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ว่ายังไงน้ำก็ต้องท่วมอีกแน่นอน อีกทั้งนะครับรัฐบาลก็มองด้วยนะครับว่าการก่อสร้างการเฝ้าบูรณะพนังกั้นน้ำที่มันมีอยู่แล้วบริเวณชายฝั่งของเขาให้คงสภาพดี ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำยากเกินไป แล้วมันเป็นการใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับโดยที่อาจจะไม่คุ้มทุนนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้แบบยั่งยืนอีกด้วย หลังจากเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่ในครั้งนั้นเริ่มบรรเทาลงนะครับเพียงแค่ 20 วันเท่านั้นครับคณะกรรมการสามเหลี่ยมปากแม่น้ำก็ถือกำเนิดขึ้นในเนเธอร์แลนด์ พวกเขาตัดสินใจนะครับที่จะสานแผนต่อนะฮะแผนเดิมเนี่ยมีชื่อว่า Delta Plan ผนวกกับแผนการเพิ่มเติมนะครับที่มีมาตรการรองรับครอบคลุมยิ่งขึ้น สุดท้ายก็เลยกลายมาเป็นที่มาของโครงการ Delta Works นะฮะซึ่งคำว่า Delta เนี่ยจริงๆแล้วก็มีที่มาจาก the fourth letter of the Greek alphabet นะฮะพยัญชนะหรือว่าตัวอักษรตัวที่ 4 นะครับของภาษากรีกนะฮะก็คือตัวสามเหลี่ยมนี่เองนะครับซึ่งในภาษาอังกฤษตัวที่ 4 ก็คือตัว D เหมือนแบบเวลาเราคุยโทรศัพท์กันนะฮะแล้วก็ต้องการสะกดชื่อให้ปลายทางเขาได้ยินเนี่ยเราก็จะบอกว่า D Delta นะฮะเพื่อที่จะให้ชัดเจนว่ามันเป็นตัว D dog นะฮะ D dog นี่ก็เป็นพูดภาษาพูดในภาษาไทย แล้วก็ตัว Delta เนี่ยนะฮะสื่อถึงดินดอนสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศเนเธอร์แลนด์ได้อีกด้วย Delta Works นะฮะนับว่าเป็นโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำและควบคุมผลกระทบจากอุทกภัยที่มันใหญ่ที่สุดในโลก มูลค่าตอนสร้างเสร็จแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 240,000 ล้านบาทครับคุณผู้ชม ประกอบไปด้วยโครงการยิบย่อยมากมายนะครับหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 16 โครงการด้วยกัน มีทั้งโครงการที่เป็นพนังกั้นน้ำประตูระบายน้ำกำแพงกันคลื่นนะฮะไปจนถึงเขื่อน โดยส่วนที่เป็นเขื่อนนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการกั้นน้ำทะเลแล้วก็แม่น้ำให้มันแยกออกจากกัน การทำแบบนี้นะครับส่งผลดีมากๆนะครับทำให้ตัวชายฝั่งรับน้ำถูกเลื่อนออกไปนะครับให้อยู่ไกลจากพื้นที่ของที่อยู่อาศัยประชาชนไปทางตะวันตกมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะลดความเสียหายได้หากมีความเสียหายเกิดขึ้น แถมมวลน้ำที่อยู่ด้านในเขื่อนนะครับยังเป็นน้ำที่สะอาดเป็น fresh water นะฮะประชาชนสามารถที่จะเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ประกอบอาชีพทางการเกษตรได้อีกด้วย เนื่องจากว่าการกั้นน้ำจืดและน้ำเค็มด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างขึ้นแบบนี้นะครับส่งผลโดยตรงทำให้ไม่จำเป็นต้องมีน้ำจืดปริมาณที่มากเท่าเดิม ในการแบ่งแยกนะครับเขตที่เป็นน้ำจืดและน้ำเค็มออกจากกัน ประชาชนเลยสามารถนำน้ำจืดนั้นไปใช้ได้เลยทางการเกษตรแบบเต็มๆ สร้างเม็ดเงินมหาศาลนะครับให้กับประชาชนแล้วก็ประเทศเนเธอร์แลนด์ในแต่ละปี ส่วนปริมาณน้ำจืดที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นมามากเกินความจำเป็นนะครับก็จะถูกผันไปใช้ในพื้นที่ที่อาจจะต้องมีความต้องการมากกว่าอย่างเช่นตอนเหนือของประเทศ ผันได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับเพราะว่ามีระบบที่คอยจัดการให้ ขณะที่การบริหารจัดการน้ำดีแล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียในประเทศ สามารถทำได้ง่ายแล้วก็เป็นระบบมากขึ้น เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่า Delta Works นี่แหละฮะ ขณะที่ในส่วนของโปรเจกต์ประตูระบายน้ำนะครับจะทำงานอย่างมีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์ครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมาก โดยปกตินะครับเขาจะปิดประตูระบายน้ำเนี่ยเป็นบางครั้งเท่านั้น คือจะเลือกปิดเฉพาะช่วงเวลาที่มันมีคลื่นลมแรงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงสูงว่าภาวะน้ำเนี่ยมันจะทะลักเข้ามาสู่พื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน ไม่ได้เป็นการปิดกั้นทะเลจากการไหลเข้าสู่แม่น้ำด้านในแบบถาวร เหตุผลที่เขาทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่าการปิดประตูตามสถานการณ์นะครับจะทำให้ชาวประมงในประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ดำรงชีพด้วยการจับปลาทะเลครับคุณผู้ชมเขาสามารถทำอาชีพดั้งเดิมของเขาต่อไปได้ ไม่ได้เป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมานะครับแล้วก็ไปทำลายอาชีพแหล่งทำมาหากินของประชาชน ไม่ต้องขับไล่ประชาชนให้ย้ายถิ่นฐานไปเอาชีวิตรอดกันเองนะครับหรือถึงแม้ว่าการก่อสร้างเนี่ยอาจจะทำให้ประชาชนต้องย้ายที่นะฮะก็ย้ายเท่าที่จำเป็นและที่สำคัญประชาชนได้รับการดูแลจากรัฐบาลแบบเต็มที่ ไม่ได้รับการผลักภาระให้ประชาชนนะครับต้องย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่สูงขึ้นนะครับที่ที่น้ำไม่ท่วม แบบนั้นไม่ใช่วิสัยทัศน์ของผู้นำแล้วก็รัฐบาลของเนเธอร์แลนด์ที่มีทั้งความชาญฉลาดนะครับมาพร้อมกับความรับผิดชอบต่อประชาชน แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ การลงทุนกับ Delta Works นะยังเป็นการสนับสนุนให้เกิดการเดินทางในประเทศมากขึ้นอีกด้วย ไม่ได้มีข้อดีแค่เรื่องของการจัดการบริหารน้ำเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในมิติต่างๆ มากมาย เกาะหลายๆเกาะนะครับไปจนถึง Peninsula นะฮะเป็นคาบสมุทรมากมาย ถูกทิ้งร้างมาหลายร้อยปี อย่างพื้นที่ส่วนใหญ่ของ Zeeland นะครับปรากฏว่าพอมี Delta Works เนี่ยมันถูกเชื่อมโยงกลับมาหาวิถีชีวิตของผู้คนทันที หลังจากมีการก่อสร้างสะพาน Zeeland Bridge นะฮะแล้วก็อุโมงค์เมื่อปี 2546 นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการเชื่อมโยงระบบการขนส่งสินค้าทางน้ำอีกด้วย ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายในประเทศเนเธอร์แลนด์เท่านั้นนะแต่ว่าเป็นการเชื่อมต่อไปยังประเทศใกล้เคียงอย่างเบลเยียม ตามข้อตกลงการส่งสินค้าของทั้งสองประเทศเลยทีเดียวครับ Delta Works เนี่ยเขาใช้เวลาในการสร้างยาวนานถึง 47 ปีด้วยกัน 2493 ถึง 2540 ใช้งบประมาณไป 240,000 ล้านบาท ปัจจุบันโครงการ Delta Works นี้นะฮะถูกสร้างแล้วเสร็จใช้งานมาแล้วแบบเต็มที่เนี่ยประมาณ 24 ปีด้วยกัน ด้วยความที่เป็นโครงการพัฒนาระบบการบริหารจัดการน้ำและควบคุมผลกระทบจากอุทกภัยที่มันใหญ่ที่สุดในโลกครับ Delta Works นะฮะได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคปัจจุบันอีกด้วยครับ มาตรการป้องกันน้ำท่วมของเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็กลายเป็นแบบอย่างนะครับของนานาประเทศทั่วโลกเนี่ยมีการเดินทางไปดูงานอยู่ตลอดเวลานะครับไทยก็ไปเหมือนกันนะจ๊ะนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาใช้เท่าไหร่ สิ่งนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำและรัฐบาลครับความต่อเนื่องของการบริหารประเทศภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นโจทย์หลักในการทำงาน และการให้ความร่วมมือของประชาชนนะครับที่ต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าหลายครั้งนะครับต้องมีการแลกมาด้วยหลายสิ่งเช่นกัน การสร้างโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้เพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับบางทีเนี่ยประชาชนหลายร้อยหลังคาเรือนจำเป็นจะต้องย้ายถิ่นฐานนะครับซึ่งพวกเขาได้รับการชดเชยและดูแลจากรัฐบาลอย่างสมเหตุสมผลเสมอมา ขณะเดียวกันนะครับหลังจากการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์แบบนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าการจัดเก็บภาษีเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาทั้งระบบที่มันมีอยู่ทั้งประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน้ำจากทะเลเหนือแม่น้ำใหญ่ทั้ง3สายของยุโรปไปจนถึงแม่น้ำลำคลองน้อยใหญ่ทั่วประเทศนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบบำบัดน้ำเสียนะครับซึ่งงบประมาณในการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีความสำคัญมากเช่นเดียวกันปัจจุบันนะครับชาวเนเธอร์แลนด์เขาต้องจ่ายภาษีที่เรียกว่า Water Authority Tax นะฮะภาษีจัดการน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200-500 ยูโรหรือว่าประมาณ 7,800 ถึง 19,000 บาทต่อปีซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้จะแตกต่างกันออกไปนะครับตามฐานรายได้ของแต่ละคนรวมไปถึงสถานที่ที่คุณตั้งบ้านเรือนอยู่อีกด้วย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของการถกเถียงกันก็ยังไม่จบสิ้นนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วโครงการ Delta Works เนี่ยมันดีต่อธรรมชาติแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมของเนเธอร์แลนด์จริงๆหรือเปล่าแต่ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือโครงการ Delta Works ครับสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างความปลอดภัยให้กับทั้งชีวิตทรัพย์สินของผู้คนทั้งประเทศอีกทั้งนะครับยังเป็นการเพิ่มพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติเนี่ยมากขึ้นเยอะมากๆยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรสามารถวางแผนชีวิตได้นะครับในการทำงานโดยไม่ต้องพึ่งแค่ดินฟ้าอากาศเพียงอย่างเดียวไม่ต้องรอลุ้นนะครับว่าปีนี้เนี่ยน้ำจะมาไหมจะมาเยอะหรือเปล่าจะต้องเจอน้ำท่วมใหญ่อีกหรือเปล่าหรือว่าปีนี้พวกเขาจะต้องเจออุทกภัยครั้งใหญ่อีกจนต้องสิ้นเนื้อประดาตัวหรือเปล่าหนึ่งในข้อพิสูจน์ที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับคงจะหนีไม่พ้นการที่ในปีที่แล้วครับ 2563 เนเธอร์แลนด์ส่งออกผลผลิตทางการเกษตรได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกรวมมูลค่าทั้งสิ้น 3.76 ล้านล้านบาทหากว่ารัฐบาลไม่สามารถสร้างระบบในการจัดการบริหารน้ำในสเกลที่ใหญ่แล้วก็เปี่ยมไปด้วยคุณูปการขนาดนี้ดังเช่น Delta Works คุณภาพชีวิตของชาวเนเธอร์แลนด์ก็คงไม่เป็นแบบนี้เกษตรกรก็คงไม่มีคุณภาพชีวิตและหนทางทำมาหากินแบบนี้และที่สำคัญนะครับพวกเขาก็คงยังจมอยู่กับหายนะทางอุทกภัยไม่รู้จบไม่ต่างจาก เราและนี่ก็คือ What to Know ที่เอามาฝากกันวันนี้อย่าลืมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับและเจอกันใหม่ใน episode ถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ